5 ลัคนาราศีชีวิตลบกลายเป็นบวก ผ่านสถานะการเงินฝืดมาได้ ได้รับแต่สิ่งที่ดีเข้ามา 5 ลัคนาราศีสุดปัง ชีวิตลบกลายเป็นบวก จากจนกลายเป็นรวย ปลดหนี้นอกระบบ ช่วงระยะเวลาที่ผ่านมาสถานะการเงินฝืด การเงินติดลบ แต่หลังจากนี้ชีวิตจะกลับมาดี เงินกลับมาหมุนเวียนดี ชีวิตเหมือนการยกระดับ เหมือนกับว่าได้ผ่านจุดต่ำสุดไปแล้ว แต่ก็มีสิ่งดีๆเข้ามาในเร็ววันนี้ มีโอกาสที่จะได้รับสิ่งดีๆ แบบไม่ทันได้คาดฝัน สิ่งที่รอคอย หรือสิ่งที่คาดฝันอยู่ก็จะประสบความสำเร็จ ธุรกิจอะไรที่ติดขัดก็จะฟื้นตัว ชีวิตลบกลายเป็นบวก ได้แก่ ลัคนาราศีสิงห์ ลัคนาราศีตุล ลัคนาราศีกัน ลัคนาราศีพฤษภ ลัคนาราศีมิถุน หากตรงกับลัคนาราศีท่านใดให้คอมเมนต์เพื่อเปิดรับดวงได้เลยค่ะ